พี่ออสถ่ายรูป เอาทีมเซ็กซี่ก็แล้วกัน
เอาวิดีโอจบแล้วนะปุ๊บนะ เอ๊ะค่ะเสื้อเรียบแล้วถูกทุกคน
ทุกคนยืนแบบประมาณว่าแบบโมเดล ถ่ายสิคะ ถ่ายสิคะเกิดว่าเอาขึ้นไปเอาเลยค่ะทุกคนเต็มที่ สวยคิดว่าสวยที่สุดในงานแล้วเอาให้เต็มที่เลย
มายังเคยดูกลุ่ม
มันยังแต่งงานเลยอ่ะ
Happy birthday สามสิบหกปีค่ะ
ดาวกระจาย
ในโอกาสที่ครบรอบ สามสิบหก ปี STC ในวันนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้เครือ STC นะคะ เจริญก้าวหน้าแล้วก็รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้พนักงานทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ผู้บริหารทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีมีแต่ความโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
บริษัทของเราเจริญรุ่งเรืองต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราเจริญรุ่งเรืองเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ
ทุกคนเลยทุกคนเลยครับพี่ด้วยพี่ด้วย พี่
สาวสองนำสอง
ยกขามาข้างหน้าหน่อย
มาท่านี้ขอบคุณค่ะ คิดว่า หมดสิทธิ์ประกวด
อะไรเนี่ย
ครับก็เนื่องในโอกาสงานเลี้ยงฉลองครบรอบ สามสิบหกปีด้วยนะครับแล้วก็ งานปีใหม่ด้วยนะครับก็ ขอให้ พี่น้องนะครับชาว STC ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในปีหน้านะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มี จิตใจที่มั่นคงแข็งแรงในการทำงานต่อไปขอบคุณครับ
ครับก็ขอให้บริษัท STC ในกลุ่มของเราเนี่ยนะครับมีเจริญมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าที่เป็นอยู่นะครับและขอให้พนักงานทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับ ผมมาจาก บางปะกงนะแสงชัยบางปะกง วันนี้รู้สึกว่าจัดงานรู้สึก บรรยากาศดีมากนะครับขอให้ ทุกคนได้ มีความสามัคคีและ ก้าวหน้าตลอดกัน
ในวาระที่เราครบรอบสามสิบหกปีของ STC พวกเรา ด้วยอยู่กันด้วยความ เสียสละและเพื่อให้บริษัทมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่ง ทางบริษัทก็รู้สึกมีความประทับใจกับเพื่อนร่วมงานทุกคน ในโอกาสปีใหม่นี้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก บันดาลให้ พนักงานและครอบครัวมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการครับ
มาแล้ว เอ๊ะกระเป๋ามากับฝากไม่มีเลย
ครับก็ คืนนี้มีการเลี้ยงฉลอง ปีใหม่แล้วก็ต้อนรับ ต้อนรับปีใหม่นะ แล้วก็งานครบรอบสามสิบหกปีของ STC ก็คิดว่า พวกเพื่อนร่วมงานทุกท่าน คงจะ มีความสุขตลอดปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ขอบคุณครับ
ปีใหม่นี้ผมขอให้เพื่อนพนักงานชาว STC มีความสุขมีความเจริญมีความ และพบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดปีและตลอดไป
สักคน ไปกัน เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
และสวัสดีเพื่อนๆชาว STC ทุกคนนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ งานเลี้ยงฉลองต้อนรับปีใหม่นะครับ Party on the Beach สองพันสิบเอ็ด นะครับ
ในค่ำคืนนี้นะคะ ในวันนี้นะคะนอกจากจะเป็นงานเลี้ยงปีใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆทราบไหมคะยังมีความสำคัญยังไงอีกคะ
ครับ ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะเป็นการครบรอบสามสิบหกปีของเรานะคะ
กรรมการ ขอ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกรรมการบริหารเครือ STC คุณไพศาลวณิชจักรวงศ์ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงานเลี้ยงฉลองครบรอบ สามสิบหก ปี และงานต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โอกาสนี้ด้วยครับ
ท่านผู้มีเกียรติและเพื่อนชาว STC ทุกท่านนะ ผมมีความยินดีที่ได้มาร่วมงานเลี้ยง Party on the Beach สองพันสิบเอ็ด กับเพื่อนพนักงานในวันนี้ นอกจากจะเป็นงานสังสรรค์ต้อนรับปีใหม่แล้วนี่ยังเป็นการฉลองที่เครือ STC ของเราในดำเนินกิจการมาครบรอบ สามสิบหก ปีอีกด้วย และในวาระอันเป็นมงคลนี้ ผมขอเชิญชวนให้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเรา จงทรงพระชนมายุยิ่งยืนนานมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป ตลอดระยะเวลาการเติบโตของเครือ STC ก็ไม่ได้ราบเรียบไปทุกเรื่องนะบางครั้งก็ต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรค ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและการเมือง แต่ก็ด้วยความสามัคคีของพวกเรา ที่ได้ใช้สติปัญญาความสามารถ และการปรับตัวที่ดี ทำให้เครือ STC สามารถยืนยงมั่นคง จนถึงปัจจุบันนี้ได้ อย่างไรก็ดี ผมขอฝากข้อคิดให้เพื่อนร่วมงานทุกท่าน ได้ระลึกถึงประสบการณ์ที่ผ่านมา ไว้เป็นบทเรียนอันมีค่าอย่าได้ประมาท ต้องรู้จักใช้สติปัญญา ความสามารถอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาเครือ STC ของเราให้มีความก้าวหน้ามั่นคงสืบต่อไป สุดท้ายในนามของคณะกรรมการบริหาร ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ และขอขอบคุณคณะทำงานและพนักงานผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ ครับก็ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานเลี้ยงฉลองต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ บัดนี้ และ ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมร้องเพลงใช่ไหม พลัง STC ในลำดับต่อไป ครับ ขอบคุณครับ
เสริมสร้างชีวิต ใจใจสร้างสร้างงาน คือบริการ มาตรฐาน คุณภาพดี พร้อมพลังแรงใจเราไว้มั่น สายสัมพันธ์ดึงใจเราน้องพี่ น้องยิ่งใหญ่ เรา สามัคคี ชาว STC มอบให้ไมตรีต่อกัน ความเกษตรเราส่งออกไป เราไทยดับไฟเป็นเรือชาวโลกเมืองไทย เรา STC ขยันสื่อตรง จริงใจ จริงใจ สร้างชื่อเสียงความเชื่อถือให้เลือลือระบือไปไกลสร้างสิ่งไทยให้ชาวโลกได้รู้ทั่วกัน เทคโนโลยีสมัยใหม่
เริ่มไม่ตื่นเต้น